สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำไข่เจียวต้มยำ สูตรนี้อร่อยมากๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เหมาะมากเลยครับ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลย ไข่ไก่เบอร์สอง ห้าฟอง ปลาหมึก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม กุ้งขาว แปดสิบ กรัม ตะไคร้ สอง หัว ข่าอ่อน หนึ่ง แง่ง หอมแดง สี่ หัว พริกจินดาเขียวและแดง ห้า เม็ด ใบมะกรูด สี่ ใบ มะนาวครึ่งลูก น้ำปลาแท้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใบกะเพรา สี่ ยอด เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็หั่นกุ้งกับปลาหมึกให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน เริ่มจากกุ้งนะครับ กุ้งขาวแล้วก็ผ่าหลังดึงเส้นดำออก ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หั่นได้เลยครับ ต่อด้วยปลาหมึก ดึงกระดูกแล้วก็เอาเขี้ยวปลาหมึกออกด้วยครับ พอหั่นกุ้งกับปลาหมึกเสร็จแล้วก็ให้เราหั่นเครื่องสมุนไพรได้เลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เริ่มจากตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด พริก หอมแดง ส่วนใบกะเพราก็ให้เราเด็ดเป็นใบๆแบบนี้นะครับ พอหั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเตรียมกระมังผสมมาได้เลย ใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยกุ้งและปลาหมึก และเครื่องสมุนไพรต่างๆที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย อืม เครื่องแน่นมากๆเลยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา และสุดท้ายบีบมะนาวลงไปครึ่งลูกครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วไปเจียวได้เลยครับ ก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป หก ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็นำไข่ลงไปเจียวได้เลย ก่อนจะใส่ลงไปก็คนๆซะก่อนนะครับ ว้าว อืม กลิ่นมาแล้วครับ ยีๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ไข่เซตตัวแล้วถึงจะพลิกไข่นะครับ เราจะร่อนๆไข่ในกระทะแบบนี้ก่อนเพื่อให้ด้านล่างเหลืองกรอบ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยครับ พอด้านล่างเหลืองกรอบแล้วเราก็พลิกไข่ได้เลยครับ อึ๊บ พออีกด้านเหลืองกรอบแล้วก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย ใส่จานได้เลยครับ อื้อหือ มาครับ แจ็คเตรียมข้าวมาแล้ว แต่มาดูไข่ของเรากันก่อน โอ้โห เครื่องแน่นๆนะครับ กุ้ง ปลาหมึก ผักเครื่องสมุนไพรแบบแน่นมากๆ อืม กลิ่นหอม สูตรนี้นะครับ อยากให้ลองกันจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวแจ็คชิมก่อนเลย โห เพลงก็เพราะนะครับ หมู่บ้านเปิดเพลง <laughs> โห ยั่วหอม นี่นะครับ คำนี้เลย ไป อื้อหือ ชื่นใจ อร่อยมาก หืม ไข่ด้านนอกกรอบด้านในนุ่ม รสสมุนไพร เครื่องสมุนไพรมาเต็ม โอ้โห สุดจริงๆ เจริญอาหารมากสุดนี้ หืม อีกคำหนึ่ง อื้อหือ อร่อย อืม นะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันได้เลย สูตรนี้อร่อยมากๆ อยากให้ลองนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ